ความไม่แน่นอนของ
สวัสดีจ้าเต๋อหยง
สวัสดีค่ะพี่ลิลลี่
โอ้โห นี่ออกแบบเสื้อผ้าเป็นด้วยเหรอ โอ้โห
ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆอะค่ะ
อืม
พี่ลิลลี่มีธุระอะไรเหรอคะ
เปล่าหรอกจ้าไม่มีอะไรหรอก คือพี่สัญญากับผักบุ้งนะจ๊ะว่าพี่จะพาเขาไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์
ผักบุ้งเขาไม่อยู่แล้วค่ะ
อ้าวไม่อยู่เหรอ แล้วไปไหนล่ะจ๊ะ
พี่ลิลลี่ไม่รู้จริงๆหรือว่าแกล้งไม่รู้กันแน่คะ
ก็พี่ไม่รู้จริงๆสิ มีอะไรเหรอ
พี่เฉินเขาไล่ผักบุ้งออกจากบ้านไปแล้วค่ะ
ฮะ นี่อะไรนะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรอะทำไมพี่ถึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะพี่ก็ออกไปกินข้าวกับเฉินไม่เห็นเฉินเขาเล่าอะไรพี่ฟังเลยอะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าพี่ลิลลี่จะไม่รู้เรื่อง อยู่ด้วยกันก่อนเกิดเรื่องไม่ใช่เหรอคะ
เต๋อหยง คิดว่าพี่เป็นคนสร้างสถานการณ์อย่างนั้นเหรอ
สถานการณ์อะไรคะ
ก็ สถานการณ์ที่ ทำให้สองคนนั้นถูกไล่ออกจากบ้านไง มองพี่อย่างนั้นทำไมอะพี่ไม่รู้เรื่องจริงๆนะ
แต่หยงก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่คะ
คือ สวยดีเนาะ เก๋ๆอะ ชุดนี้ก็สวย
ยิ้มครับยิ้มยิ้ม ดีมากครับ
คุณเต๋อหยงยิ้มมากกว่านี้หน่อยนะคะ ดีค่ะดีค่ะ นี่นะคะอกหลังค่ะ อกค่ะ
เอียงซ้ายนิดนึงครับ
เป็นไรไปอะคุณ
ไม่ได้เป็นไรอ่ะฉันแค่เหนื่อยนิดหน่อย
ไม่จริงอะ ไม่ใช่เรื่องแต่งงานแน่
ฉันไม่ค่อยสบายใจอ่ะ อยู่ๆก็โดนบังคับให้แต่งงานกับคนที่ไม่ได้อยากแต่งงานด้วย
ผมว่าไม่ใช่เรื่องแต่งงานแล้วล่ะ
แล้ว นี่คุณอยากกลับบ้านเลยหรือเปล่า
ยังอะ ผมอยากไปเที่ยวบ้านคุณ
ไปทำไมอ่ะ
ก็วันนี้ผมว่างแล้วคุณเองก็ว่างด้วยไม่ใช่เหรอ ผมอยากไปกินข้าวบ้านคุณกับข้าวบ้านคุณอร่อยดี
อยากไปเจอยายผักบุ้งใช่ไหมล่ะ เสียใจด้วยนะเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านฉันแล้ว
เขาไปไหน
ไม่รู้ตัวไม่ได้ติดกันนี่
นี่ ผักบุ้งไปไหน
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ
นี่ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จะบอกไม่บอกฮะ
คือ พี่เฉินไล่เขาออกจากบ้านไปแล้ว
ไล่ออกจากบ้าน
อุ้ยนี่คุณจะพาฉันไปไหน
ก็ไปหาพี่ชายคุณน่ะสิวันนี้ไงต้องคุยกันให้รู้เรื่องไป
เดี๋ยวช่วงค่ำๆเนี่ยผมจะมีเพื่อนมาจากอังกฤษนะก็ดูแลเขาเป็นพิเศษแล้วกันแล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็บอกให้บอลไปตามผมได้เลย ครับ
มิ้นใจเย็นๆมิ้นนี่มิ้นอย่าทำอะไรบ้าๆนะ
นี่ Mafia แกทำให้ผักบุ้งได้ไงวะ ฮะ เฮ้ยแกมีปัญหาอะไรนะจืดแกไม่เกี่ยวเฮ้ยคน
บอล คุณเล่นเอะอะโวยวายเข้ามาแบบนี้เนี่ย เกรงใจลูกค้าผมบ้างสิเขาตกใจหมด
คุณเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า คุณทำงานได้ยังไงอ่ะคุณไล่ผักบุ้งออกจากบ้านทำไม
ก็หลักฐานมันตามตาอยู่แล้วเนี่ย
นี่คุณโง่หรือคุณบ้ากันแน่ฮะ คุณลองใช้สมองตื้นๆของคุณคิดดูหน่อยสิ ถ้าคนมันคิดจะมีอะไรกันจริงๆเนี่ย มันคงจะไม่โง่ไปทำอะไรกันในบ้านคุณหรอก
คุณจะไปรู้ใจเขาได้ไงล่ะ คนบางคนเนี่ยมันอาจจะหน้ามืดตามัวก็ได้
ไม่ใช่ผักบุ้งแน่ ขนาดผมนอนกับเขาตั้งนานเนี่ย ยังไม่เคยมีอะไรกันเลย
คุณก็พูดได้สิ แต่คุณไม่ได้เห็นอย่างที่ผมเห็นเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นอย่าพูด
คุณไม่คิดบ้างหรือว่าอาจจะมีคนไม่หวังดีมันสร้างสถานการณ์นี้ขึ้นมา
สถานการณ์
เต๋อหยง คิดว่าพี่เป็นคนสร้างสถานการณ์อย่างนั้นเหรอ
สถานการณ์อะไรคะ
ก็ สถานการณ์ที่ ทำให้สองคนนั้นถูกไล่ออกจากบ้านไง
พี่เฉินคะ ที่มิ้นพูดอาจจะถูกก็ได้นะคะอาจจะมีคนสร้างสถานการณ์ขึ้นมาจริงๆก็ได้นะคะ
ช่วยกันหาให้ทั่วๆเลย
หาอะไรครับเจ้านาย
หาอะไรก็ได้ที่ยืนยันว่าเพื่อนนายไม่ได้ปั้มผักบุ้ง
ได้ครับ ต้องมาอะไรล่ะครับ
หาอะไรก็หาไปเถอะนา
ได้เลย
พี่เฉินคะ ดูนี่สิ
บอล
ครับเจ้านาย
รีบไปเช็ควิดีโอกล้องวงจรปิดสิ
ครับเจ้านาย
เป็นพี่ลิลลี่จริงๆด้วยค่ะ
อย่าเพิ่งด่วนสรุปเลย ดูไปเรื่อยๆก่อน
แต่หลักฐานมัดตัวขนาดนี้แล้วยังไม่เชื่ออีกเหรอคะ
ดูอะไรกันอยู่เหรอคะ
ดูละครน้ำเน่าค่ะ
เรื่องอะไรเหรอ ขอพี่ดูด้วยคนสิ ไม่จริงนะคะเฉินไม่จริงอะลิลลี่ไม่ได้ทำลิลลี่โดนแกล้งอะ
โดนแกล้งเหรอ คนที่ถูกคุณแกล้งอะออกจากบ้านนี้ไปแล้วอะ สมใจคุณหรือยัง นี่ผมไม่เคยนึกเลยนะว่าคุณจะเลวได้ถึงขนาดนี้
แต่ลิลลี่เกลียดมันอะ มันอยากแย่งคุณไปจากลิลลี่อะ แต่ที่ลิลลี่ทำไปก็เพราะลิลลี่รักคุณนะคะเฉิน
รักเหรอ เพราะคุณรักตัวเองมากกว่ามั้งลิลลี่ ไสหัวไปจากบ้านผม ไม่งั้นผมจะเรียกให้คนมาลากคุณออกไป
คุณทำอย่างนั้นกับลิลลี่ไม่ได้
ทำไมผมจะทำไม่ได้ บอล
ก็ได้ค่ะ ลิลลี่จะไปเอง แต่ลิลลี่อยากจะบอกให้คุณรู้นะฮะ ว่าสิ่งที่ลิลลี่ทำไปอ่ะคุณก็มีส่วนผิดเหมือนกันน่ะที่กดดันลิลลี่ที่ทำให้ลิลลี่ต้องทำแบบนี้
เจ้านายครับ แล้วเจ้านายจะทำไงต่อไปครับ
ฉันผิดเอง ที่ตัดสินใจอะไรเร็วเกินไปโดยที่ไม่ฟังข้อเท็จจริงให้รอบคอบก่อน
แถวบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าหึงครับ
ถ้าฉันไม่รักฉันก็ไม่หึงหรอกบอล
ครับเจ้านาย แม้แต่พูดไปแล้วก็สงสารคุณกับบุ้งไก่เจี้ยนหาวนะครับป่านนี้เป็นไงบ้างก็ไม่รู้
สงสาร ก็ไปตามพวกเขากลับมาสิ
ครับเจ้านาย จริงๆนะครับเจ้านาย yes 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 อุ้ย ผมไปเดี๋ยวนี้นะครับ
แต่ฉันไม่อยากเป็นนางบำเรอของ Mafia